นี่ก็เป็นชายหาดจอมเทียนครับ ก็มาใช้ชีวิตแบบสบายๆ ฮะ อันนี้เป็น นักท่องเที่ยว วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ สวัสดีครับทริปนี้เรามาพัทยา หาดจอมเทียนนะครับ คืนนี้ผมก็มาพักที่โรงแรม Welcome World Bridge Resort and Spa วันนี้เรามาทำอะไรดี
กินเหล้าครับ
นะกินเหล้าเหรอครับผมกินอยู่แล้วครับ
มาพักผ่อนครับมาพักผ่อน
มาพักผ่อน
มานวดครับมานวด
นวดอะไรนวดเท้า
นวดเท้าด้วยใบหน้า
อ๋อนวดเท้าด้วยใบหน้า
นวดเท้า
นวดเท้าด้วยใบหน้า นวดเท้าด้วยใบหน้าโอเคครับ ก็บรรยากาศก็คุยกันตามภาษาผู้ชายนะอย่าถือภาษา ครับก็ อันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาหาดจอมเทียนพัทยา มาท่องเที่ยวแบบ ภาษาชาวบ้านไม่มีอะไรมาก จะมา แบบสบายใจสบายใจไม่มีอะไรก็เที่ยวไปตามภาษาธรรมชาติลุยๆ ครับทริปนี้เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชม ดู ภูเขาดูทะเลดูร่มดูทรายอะไรไปอย่างเงี้ย
คนนี้ครับสบาย
วันนี้เป็นวันเสาร์คนอาจจะไม่ค่อยเยอะ
เขา
พรุ่งนี้ถึงจะคนเยอะ
จะดูร่มทำไมครับ
ฮะ
ดูร่มเพื่ออะไรครับ
ไม่ดูร่มเพื่อที่เอาไว้กลางแดดครับคุณ
มาอ๋อ
เวลาคุณร้อนคุณอะไรคุณกางร่ม
เออถ้ามันไม่ร้อนล่ะครับ
คุณไม่ร้อนคุณไม่ต้องกางสิครับ ฮะคุณพูดอย่างนี้หาเรื่องใช่ไหม
เออ
ตกลงถ่ายคลิปหรือถ่ายอะไร
หาเรื่องใช่ไหม
ก็เห็นถามว่ามาดูร่มก็เลย
เปล่าก็
อยากรู้ว่าดูร่มดูทำไม
ไม่มันมีร่มในหาดไงเราเนี่ยเราก็ต้องดูร่มด้วยว่าเราจะมาเช่าร่มเนี่ยมันร่มมันรั่วหรือไม่รั่ว
ก็เดี๋ยว
เวลาฝนมันตกเราก็ต้องดูดีๆ
ไม่น่ารอดครับดูรูเบลอเลย
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่มาเข้ามาปุ๊บร่มไหนไม่รู้มีรูแล้วไม่มีรูมึนมาประมาณเนี้ย <laughs> เขาเราไม่ถูก
หลังจากคลิปนี้ตอนเย็นเราก็จะไปร้องเพลง
ใช่ใช่
ก็อาจจะต้องพาไปเติมน้ำมัน
ไปร้องเพลงคาราโอเกะ
ที่ปั๊ม อาจจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเอสโซ
ฟังเอสโซ
เป็นการสนุกสนานครับผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
จากชีวิต
อันนี้ผมไม่รับประกันนะอันนี้ผมไปคนเดียวคุณไม่เกี่ยว
ไปไงอ่ะ ไปคนเดียวไปไง
ผมก็เช่ารถไปครับ
อ๋อโอเค
หรือพวกคุณอยากไปกับผมครับ
เออ
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปเจอกันที่อันที่ไหนบอกมา
Walking Street
ที่สติหลังปั๊มเอสโซ
ปั๊มเอส
ไม่เกลือนะ
แถวซอย
ซอยเกลือ
แถวถนน
ไปกินเลี้ยงก่อน
กินเลี้ยง
กินเลี้ยงก่อน ไปกินเลี้ยงที่ไหน
กิจกรรมสัมมนาก่อน
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเรามาส่วนตัวอันนั้นปล่อยเข้าไป เดี๋ยวเราเจอกันครับเย็นนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาไปเที่ยวอะไรที่อาโคจร
เดินไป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 เดิน
ที่อาโคจรไม่ใช่อเวจีนะ
ถึงพัทยาแล้ว
ครับนี่คือแคมปิ้ง <laughs> ทัวร์ มากับเพื่อนๆครับก็มาใช้ชีวิตมาท่องเที่ยวกัน ในยามที่เราว่างเว้นจากงาน เราก็มาใช้ชีวิตกันธรรมดาธรรมดาชาวบ้าน ไม่มีอะไรมากชีวิต นี่ก็จะวุ่นวายเรื่องอาหารการกินกันอยู่ พวกเนี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาไง หา อะไรการกินยังไม่ลงตัว อะไรมันเข้มนะ ฮะ
คิดว่ามันเข้มมันก็เข้ม
อะไรเข้ม พูดมาชัดๆ
อะไรเข้มคิ้วนี่ดูนี่นะคิ้ว
ฮะเอาให้ชัดๆ
อันนั้นเกาะช้างถูกปะ
ใช่บ้าเกาะที่ชัง
<laughs>
ไม่ตัดด้วยสัตหีบด้วย
อันนี้เกาะล้านนั่นน่ะถูกปะ ย่าเกาะล้านถูกปะเออเห็นไหม
เนี่ยอันใหญ่
ไอ้ใหญ่ๆเนี่ย
อันนั้นน่ะเกาะที่ชัง
เออใหญ่ๆเกาะสีชังไอ้อันเล็กๆเนี่ย เกาะตุ้งเงา
นี่พัทยายามเย็นนะครับ หาดจอมเทียน ยามเย็น อันนี้ใกล้กรุงเทพ เราหาเวลามาเที่ยวเราก็มาเที่ยวได้ มาเหอะครับชีวิตคนเรา อยู่ได้ไม่กี่ปี ก็ นี่ครับมากับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเดินไป พักโรงแรมแล้วครับผมก็ตามเขาไปแหละ ดูดิ ไม่ใส่รองเท้าด้วยโห คงแหยงทรายน่าดูนะฮะ เป็นโรงแรมที่ผมพัก ผมจำชื่อไม่ได้เลย มันยาวเกินไปเฮ้ยจำชื่อได้ไหมโรงแรมเราอะไร
ขวด ต่อ ขวดน้ำหน่อยดิ เวิลด์
Welcome World Beach Resort and
บีชรีสอร์ท
เออนั่นแหละถูกต้องช่วยทำมาหากินหน่อย
Spa
<laughs> ครับนี่เดินกลับโรงแรมครับเดี๋ยวผมก็คงถึงละ นี่เขาคงมีงานอะไรเขาสักอย่าง
Not rock band. We are so much acoustic.
เดินกลับโรงแรมมันไกลๆเนี่ย โอ้ยกลับจัง
เดี๋ยวมารับเสื้อพรุ่งนี้
<laughs> เสื้อวิ่งเหรอ นี่สวยงามมากเลยครับโอ้ โอ้มีคนเล่นน้ำด้วยเราจะไปเล่นน้ำไหม ไป
มีชุดมาเปล่า
โอ้ยมีกางเกงขาสั้นลงได้
ไม่ได้เหรอ
ได้ลงได้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอ้ยอันนี้เป็น สระข้างๆโรงแรมนะครับเนี่ย เป็นนี่ นะครับบริเวณเนี่ยนะครับบริเวณ นะฮะ เฮ้ยอย่าโดดนะ โดดไม่ได้นะโดดไม่ได้โดดไม่ได้ โดดไม่ได้นะ อันนี้มันไม่ใช่ที่โดดเล่นนะถ้าจะไปต้องมาโดดข้างล่างเลย ครับนี่เป็นทริปสั้นๆนะครับ ที่พวกผมมาเที่ยวกัน หาดจอมเทียน ครับ เป็นทริปสั้นๆเท่านั้นเดี๋ยวก็เดินทางกลับละ อันนี้บริเวณภายในโรงแรม Welcome The Beach Resort and Spa ครับ ฮะเป็นสระน้ำที่สวยงาม สระน้ำสวยมากครับ น่าไปไหว้แต่ผมไม่เคยได้ไปไหว้เลยไม่ได้ไปสัมผัสสระน้ำเลยข้างล่างเลย มีแต่ทำกิจกรรมอย่างเดียวเลย กิจกรรมเยอะไปหน่อย ไม่ได้เดินเที่ยวไม่ได้เดินดูบริเวณ โรงแรมเลยว่ามีอะไรบ้าง ห่วงแต่ถอนถอนถอนอย่างเดียว หาอะไรเข้าร่างกายอย่างเดียวเลย เอ้ยเนี่ย สระว่ายน้ำก็ไม่ไปว่าย อยากไปว่ายสระว่ายน้ำนะ แต่คงไม่มีโอกาสแล้วแหละ เอาไว้คราวหน้า ค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง เช้านี้ต้องเก็บของ เดินทางกลับกรุงเทพแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนๆเขา <laughs> ครับไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวจะพามาเที่ยวใหม่ มาทริปใหม่ นะฮะว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน ผมก็ถ่ายได้ไม่เยอะคลิปนี้ถ่ายได้นิดหน่อย ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ก็ทำกิจกรรมที่โรงแรม
ด่วนบขส.ติดเครื่องชะลอจะจากอุบล เหลียวหลังยังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนพี่โบกมือไว้ไว้ พี่ลาก่อนเด้อ บ่นานคงเจอกันใหม่ ยังคิดถึงแกงหน่อไม้ใส่กุดจีน้องน้อยฝีมือเมียกอยโอ้ยร้องผิดร้องถูก <laughs>
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผนั้นบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำที่ถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน